สวัสด,ดีครับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ KK 2 5 5 4นะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมไททันพอสองกันนะครับเนี่ไททันพอสองผมเล่นึมิชชั่นผมเล่นมิชชั่นอื่นนะครับผมไม่ได้เล่นมิชชั่นแรกนะวันนี้จะมาโชว์ความโหดอันนั้นก็คือคนนี้คือมันคนที่กำลังพูดอยู่นะครับด้านด้านขวาครับ คนนี้ไม่รู้เขาขับอยู่ไหนนะคบดับบบงก็ออออตอนนี้ก็ต้องรอไปเรื่อยๆนั่นแหละเราต้องเอ่ยยิงไงในเครื่องบินพวกนี้น,น,นะยิงแล้วก็จะไม่โดนนะครับส่วนใหญ่คนจะยิงไม่โดนกันแล้วก็จะมีละแล้วก็จะมีเครื่องบินลำหนึ่งมาบางังเรา เนยลำนั้นเราจะมาบังไงต่ออยู่ไหนอ่ะอ้าวล่วงดัาใครอ่ะ ไวเปอร์อโหโหนี่นะครับอยากเห็นคนไทยบินได้อือได้บินได้แล้วหล่นีวเนี่ยอุ้ยอยู่เบื่อไปกินอ้าวเลยเลยก็ไม่เลย เราต้องไปเรือลำไหนเครื่องมินลำไหนอ่ะอันนั้นแน่เลยมันยิงอันนี้ฉะนั้นเราต้องไปตรงนี้หรือเปล่าอันไหนรือยารเราอ่ะอันนี้ป่ะเรือนั้นน่าจะ,น,าจะน่าจะนั้นนะ <ไป S 1> เราต้องไปทันอมดเอไปไหนอ่นไอะไปไหนเอ่ยไปนู่นใช่ไหมเคือมีนลำนู้นใช่ไหมอยู่ลำหนึ่งอ่ะ กูรักแช่กูรักมากอยากเห็นคนไทยบินได้ใครไม่เจ็บแน่นอนเราล่องหมดอยู่อ้ 6, อาวหายล่องหมดเลยงานถึงหมดยู่เล่นให้เราอันนี้เราจำได้คร่าวๆกันโดดไปตรงนั้น Nice jump! โอ้เบื่อพวกเนี้ยเบื่อไอพวกนี้ว่ะโอ้บา,บายบายลา <ะ S 1> ก่อนอให้โชคดีกัรยิงด้วยเองยิงคนอื่น <S <S ลืม <S 2> <S 2> ล,ลืม <S <S ปลาละบิดเลยนี <S 2> <S 2> ่บ้างไฮไกส์ะอะไรกระสุนขอบคุณนี้ าไม่ห้ามกดโอ้โหไอหุ่นยนตนั่งโง่หุ่นยนตนั่งโง่คนด้วยทั้งคนทั้งหุน่นกระโดดมาทำไมกระโดดมาทำไม ต้องไงต่ออ่ะตรงนี้ใช่ไหมเจือใครอ่ะองไปเหรอ๋ออยู่นั่นไงอเ,เอาลุยไปพไปกินตมูตมตามหมัดแรงกว่าปืนอ่ะได้ไง

Briggs here. What do you need me to do? Close the door and keep steady. He's not thinking. Oh, no, wait a second. Follow me. I know. Move your off, Davis. Pick up the drop ไม่รู้ว่าดิไม่รู้ว่ดิชอบระเบิดไฟอ่ะโิ้ว่วววงแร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 ง เอาทีบ่ะเออเฮ้ยิงกันเป็นเขาดาวเหรอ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 เหตุ นั่ที่เดิมตายทีเท่เดิมใช่ไหมน่าปลาเฮ้ยระเบิดอ๋อมันตกมาข้างล่างระเบิดดอย่าบังหนิเดี็กดิ Fire! Fire! Fire. Clear? Clear. That's how it's done. Six four on me, Cooper, get to the captain's console at the same time. <coughs> Commander breaks the is ours. Copy that, six four. Cooper, you still have control of the bridge. Use your data knife to steer yourself right behind the Draconis. Barker, get BT back to Cooper. You got it. On my way. Hold on, Tin Man. All call signs, clean up hostiles and rendezvous with the Draconis. This is it. You're up too high. Push the stick forward. That's You're going the wrong way. Pull it to the left. Ah, hey, Hey, กดผิดนึกว่ากด S คือขึ้นเดี๋ยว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 จะขับทั้งอย่างเงี้ยเลยเหรออ๋อมันปรับให้เอ้ามาจากไหนอ่ะเฮ้ยอู้ อย่าลืมสร้างกระจกคืนคนอื่นด้วยนะมาพังอย่างเงี้ยเอากแังดีเงเลยโลกที่ขวาเรามาไม่มีอะไรใช่ไหมหายไปไหนแล้วอะ่ะโ,โอ้โอ้โอ้มันป่อยอะไรไปเนี่ย ห่อยพวกโง่พวกนี้มาอ๋อยา่ยาๆยิงมาดิยิงมาดิาดขอให้เขากดอะไรเนี่ยกดอะไรเนี่ยเหยื่อเพิง่งเยื่อพิงพ่งเย่อพิงพ่งใจยัน <c oughs> ไม่โดน เอ,อ้ยจะตายจะตายจะตายตายแบตแบตเตอรี่แบตขอแบตหน่อยมาแล้ว ไปหนึ่งดอกยิงมาดิยิงมาดิยิงมาดิยิงมาโอ้โหมามาให้หมดยิงเลยมั้ยยิงอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยยิงแรงอ่ะขี้โกงมีสสน,นเหรอมีเไนเหรออืมเอากระสุนตัวเองอ่ะไม่โดนเป้งตายเพราะอย่างเงี้ยตายเพราะอย่างเงี้ยเออโดนงพลังไอรอนแมนไปหน่อยพลังไอรอนแมนชนะทุกสิ่ง

ตรงนู้นตรงนู้นใหม่ใหม่ตรงนู้นตันแหละเอ๊ว้าโอ้ยเสียงเสียงมันดังโอ้โหปืนลุดเลยออาเอาปืนลุดก็ต้องไปต่อยใช่ไหม เอ้ยตัวไม่ดีอ้าวในน t what's t ตัวแตกขอให้ตกตกจากเคืนนี้ไว แล้วแค่ต่อสู้แค่นี้ไฟไมหมขนาดน,นี้เลยเหรออ่ตรงไปโอ้เพระว่ามันไททันใช่มันคือไททันท่านตัวใหญ่ใช่ไหมใช่เย้ <Yeah. S 2> yeah. improvise ah. ah. I cannot reach the ark cooper I need your help you Quickly, we need to get off the ship. We are running out of time. This way, Cooper. I เราก็จะระเบิดใช่ไหมโอ้เย้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเราเล่นกันเล่นแค่หนึ่งฉากนะครับบาย